สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวรถกระบะ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับตัว S อ่าจะเป็นตัวที่ถูกที่สุด ครับ เป็นรถของผมเอง อ่า ที่ให้มาจะเป็น ไฟแบบธรรมดาครับไม่ใช่ไฟโปรเจคเตอร์อ่า ไม่มีไฟตัดหมอก ครับ ที่จะไม่เหมือนกับตัว ตัว L หรือตัวสูงๆขึ้นไปเป็นล้อกระทะ อ่าแล้วไฟยกเลี้ยว จะไม่ติดตรงกระจกนะครับจะไปติดตรงนี้ โอเค มาดูรอบๆครับรอบๆคัน อ่า อันนี้เป็นข้างหลังข้างหลังครับ อ่า ดูข้างหน้ากันอีกรอบครับ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ อ่า แล้วลืมบอกไปตัวนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน นะครับ อ่า ดูภายในครับ อ่ามือจับ มือจับจะเป็นสีดำนะครับ ภายใน ภายในจะเป็นสีดำเบาะผ้านะครับ วิทยุจะเป็นแบบหนึ่งดินอย่างนี้เลย อ่า แอร์ แอร์จะเป็นแมนนวลธรรมดาครับ มี นี่ ที่วางแก้วน้ำ ตรงนี้ตัวท็อปตัวท็อปจะเป็นแบบเปิดได้เปิดฝาได้ แล้วมีอะไรอีก ที่ต่างจากตัวท็อป พวงมาลัยพวงมาลัยไม่มี ไม่มีปุ่มอะไรทั้งสิ้นอ่าเป็นธรรมดาเลยครับเกียร์เป็นแบบนี้ อืมไฟไฟตรงนี้ไม่มีนะครับ ไฟจะมี ตรงนี้ ตรงกลางอย่างเดียวไฟไม่มีโอเค หน้าปัด ดูหน้าปัดกัน อ่าหน้าปัดจะเป็นแบบนี้ครับ จะมี หน้าปัดจะมี อ่า ใช้งานได้กี่กิโลต่อลิตร อันนี้ วิ่งได้อีกไม่กี่ลิตร วิ่งได้อีกไม่กี่กิโลครับ อ่าเป็นเวลา เป็นทริป A ทริป B ปกตินะครับ อ่า โดยรวมก็จะมีแค่นี้ครับ อ่า ด้านข้าง สำหรับคนที่จะซื้อไปแต่ง ผมแนะนำตัวนี้ครับ อ่า คุ้มอยู่ ราคาต่างจากตัวธรรมดา ตัวสูงอยู่ที่ประมาณ เกือบแสนครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตัว L ผมรู้สึกว่าอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น อ่า ราคาต่างกัน อยู่เยอะเหมือนกัน โอเคครับ โอเคครับ จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ